สวัสดีครับ เฮ้ยมึงจะหมุนทำไมเนี่ย
มึงไม่ต้องหมุนตาม
สวัสดีครับ
พูดไปเรื่อยๆครับ
TouchDiving
ครับผม
กูวางกันเถอะ กูวางก็จะเกลียดกู กลับมาแล้วจากทริปโลซิน
ครับ
อย่างที่แนะนำกันไปต่อเนื่อง้จากทริปโลซินเลยโลซินเจอฉลามวาฬ
วู อืม
เจอน้องลายจุดไปตามดูในคลิปไปตามดูในคลิป แม่งมาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยนี่อย่างนี้เลย
อืม ชนหน้าเลย
เออ แล้วก็บอกกันไว้จากทริปโลซิน
ครับ
เราแนะนำกันไปแล้วว่า BCD รุ่นมหานิยม Scuba Pro ที วัน
ครับ
เร็วๆนี้กำลังจะมีมือสอง
ครับ
แล้วมันก็มาแล้ว
ครับ
นี่ นี่ Scuba Pro ที
มาแล้วครับ
วันตัวนี้เลย
เพื่อนฝากขายเหมือนเดิม
ตัวนี้เลย เพื่อนฝากขายบึกจิบจิ้มกดโดนใครอีกวะเพื่อนฝากขายสภาพกิฟมาก
อ่า ไซส์ เอ็กซ์ เอส
ไซส์ เอ็กซ์ เอส แต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส เอาอย่างนี้นะให้ดูอย่างนี้ก่อนไซส์ เอ็กซ์ เอส นะ
ไอตัวควายเนี่ย
เฮ้ยเฮียเขาเรียกหุ่นหุ่นหุ่นล่ำล่ำ
อ๋อสมบูรณ์
ล่ำล่ำสมบูรณ์สมบูรณ์เมียเลี้ยงดี
สมบูรณ์ เออ
เนี่ยนี่ผมใส่นะ
เนี่ยเออ
เอ็กซ์เอส มันก็ไม่ถึงกับเล็กนะ
มันใหญ่เลยล่ะ
เออเนี่ย
อ่าแต่รูดแต่รูดตรงเนี้ย
เนี่ยโอเคเลย
อ่า เหลือนิดนึงอาจจะแบบเออหน่อยนึงใส่ได้อ่ะ
เออเออนะ ใส่ได้อะ เอ็กซ์ เอส ใส่ได้อะแล้วก็สภาพใหม่มาก
เออ ใหม่มาก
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 ใหม่มากเท่าที่รู้คือ
อ่าวิธีวิธีดูใหม่ไม่ใหม่ดูตรงนี้
ซื้อมา ดูไง
ดูไอ้ตรงตีนตุ๊กแกมันจะไม่มีผ้าเนี่ยมาติดสังเกตไหม
นี่มันต้องดูฝั่งนี้
เออ
มันต้องดูฝั่งนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดูฝั่งนี้
เออเนี่ยเวลาเช็คของเนี่ย
อย่างแรกนะ
เออ
มันจะอยู่สภาพสมบูรณ์ไม่ยุ่ย
ไม่ยุ่ยไม่มีฝุ่นอะไรมาติด
ไม่มีฝุ่นไม่มีเศษผ้าขาวม้าเศษอะไรซัมติงมาติดเออเออดูตรงนี้นะ
ดูตรงเนี้ยหลอกกันไม่ได้ เออ
เออ เท่าที่ทราบ เพื่อนเพิ่งเริ่มเล่น
ครับ
แล้วซื้อมาก่อน
อ่า
พอเริ่มเล่นเป็นเปรี้ยวจะอัปเกรด
ขาย
จะอัปเกรด
<laughs> มาฝากขายที่นี่
จะอัปเกรดจะซื้อตัวใหม่ที่เปรี้ยวกว่าเดิมก็เลยมาฝากขายไว้สภาพสมบูรณ์มากผมยังอยากได้ไปเลยแต่ก็เอามาบอกต่อกับเพื่อนๆเอา
ครับ อืม ครับ
ราคาพิเศษสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้แปดพันห้าร้อย
ครับ
บาท
ครับผม
ถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้
เราจะ
เราจะไม่รับสาย
<laughs> เราไม่รับสาย
โอเคก็ฝากกันไว้นะครับ BCD SCUBA Pro
ครับ
รุ่น ที วัน ไซส์เอ็กซ์
เอ้า
เอส
พ่วงต่อใครมีเหมือนเพื่อนคนเนี้ย
ว่า อยากมาฝากขาย
ก็ติดต่อมาแล้วกัน
ก็ติดต่อมาแล้วกันเอามาฝากที่นี่
อืม อืม
นะครับก็ถ้าตัวไหนเราชอบใจเราอยากจะรับเทิร์นเลยเราก็เก็บเราก็ซื้อเลยแต่ถ้าเอ่อตกลงราคาก็ไม่ได้ฝากขายก็แล้วแต่
เราก็เก็บไว้เอง ก็ว่าไปจริงๆตัวนี้ตัวนี้อยากจะได้ไว้นะ
ก็ว่ากันไปก็เหมือนกันแหละเหมือนกับ
แต่ว่า เอ็กซ์ เอส เรามีในสต็อกเยอะแล้ว เออก็
เหมือนกันเหมือนกันนะครับทั้งมีดทั้งไฟฉายทั้งทุกสิ่งอย่างนะครับยกเว้นเมียเมียไม่รับเทิร์นรับฝากขายอย่างเดียว
ไว้ก่อน ไม่รับเทิร์นราคาล่วงล่วงล่วงตลอด
ราคาร่วงนะครับราคาร่วง
ครับถือไว้นี่ โอ้โหติดมือปล่อยทิ้งดีกว่า
ถือไว้ติดมือ
ช่วงนี้
<laughs> อ้าวโอเคนะครับมีตัวเดียวนะจ๊ะ Scuba Pro ที วัน เอ็กซ์ เอส แปดพันห้าร้อย บาท สนใจก็ติดต่อทาง ไลน์ ครับ ไอ ดี MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับแฟนเพจ TouchDiving เลยก็ได้นะครับแฟนเพจ
ครับ
TouchDiving เข้าไปมึงจะหมุนอีกแกตั้งท่ามึงจะหมุนอีกแกนะครับ ไลน์ช็อป ไลน์ช็อป MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ YouTube MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Instagram MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Twitter MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ คิดอะไรไม่ออก Google MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สวัสดีครับคุณจะเป็นลมแล้ว